บีบบีบขอผมขอบีบก่อนได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปได้ไหม
เอาล่ะฟังนะ SONSNAK ที่เนี่ย ถ้านายมาช้าเขาจะว่านายตายไปแล้ว นายฟังฉันนายตายไปแล้วเข้าใจไหม
ให้ตายเถอะเดลต้าที่นี่เราไม่รอกันอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ใช่ที่นี่ที่นี่เขาไม่ทำกันนั้น
บ้านะ แต่ที่ที่จะจากมานะเขารอกันนะ แค่5 วิก็ยังดี เมื่อกี้กูตายหาข้างมึง มองตากู มองตากู
เอาล่ะ
แต่
SONSNAK
แต่เราต้องหุ้นกันนะเพื่อนเพราะว่าการที่เราตายคู่กันทั้งสองคนนั้นไม่ได้เป็นเพราะเรานะ แต่ว่ามันเป็นเพราะ
นายคิดเหมือนฉันใช่ไหม
ถูกต้อง
เอางั้น
ได้เวลาเซ็กส์หมู่แล้ว